นะครับผมเต็งหนึ่งสิงห์ศรรามครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมประมาณสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนไฟต์นี้
ซ้อมเพชรยินดีครับ
แล้วมีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราที่นั่นี
ม องซานแล้วก็เพชรเดชเดชเพชรครับ
ก็พวกในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ประมาณร้อยหกสิบห้า
น้ำหนักปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าสิบหกครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับบัวขาวเล็ก เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย
ครับผม
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไร
ก็ฝีมือจัดจ้านครับ
แล้ววันนี้เราวางเกมวางแผนไง
ก็ เรื่อยๆครับ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะอยากเปิดโควิดมานี่เราได้ต่อยบ้างยัง
ครับครับผม ก็ต่อยวันที่แปดสิงหาครับ
อืมแล้ววันนั้นเจอใครไหม
เจอมะเฟืองเกียรติทรงฤทธิ์ครับ
เป็นเป็นไงวันนั้น
ก็ชนะน้อง
ชนะอ๋อชนะน็อกเข้ามา วันนั้นเวทเท่าไหร่
นั้นต่อยร้อยสิบห้า
แล้ววันนี้
ร้อยสิบเอ็ดครับ
มีปัญหาเรื่องน้ำหนักไหม
ไม่มีครับ
เมื่อกี้สอบยัง
ยังครับ
อ๋อ ถ้าคิดว่าวันนี้ถ้าสอบแล้วจะมาเกินหรือมาพอดี
เกินประมาณหนึ่งปอนด์ครับ
อืมแต่ก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณหกสิบ
หกสิบกว่าไฟต์ได้ เราคุมคุมมาประมาณกี่กิโลไฟต์นี้
ประมาณ สี่กิโลห้ากิโล
กิโลเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
นครครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ครับขอให้ แฟนคลับช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ
เต็มที่แน่นอนนะ
ผมจะทำให้ที่
ครับผมว่าน้องชาย